เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผม และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 9 อันดับสถานที่ตามรอยพญานาค ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าคนไทยกับความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องพญานาคนะครับแล้วก็เมืองบาดาลรวมไปถึงความศรัทธาที่ผูกพันกับวิถีของคนไทยให้แน่นแฟ้น และด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงมีสถานที่ต่างๆ ที่เราเชื่อกันว่าเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาล ซึ่งตามความเชื่อนะครับว่าโลกใต้พิภพเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของพญานาคนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตามรอยความเชื่อ 9 สถานที่แห่งศรัทธานะครับผมที่คนไทยเชื่อว่าเป็นที่เชื่อมระหว่างเราและพญานาคนะครับผมเอาละครับพูดมาขนาดนี้หลายคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับสำหรับ 9 สถานที่ที่ผมจะนำมาจัดอันดับในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปเริ่มอันดับที่ 9 กันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 9 อุทยานพญานาคปราจีนบุรี อุทยานพญานาคนะครับหรือว่าพุทธอุทยานหลวงปู่สด ซึ่งเป็นวันพญานาคสี่ตระกูลนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมอุทยานแห่งนี้นะครับเกิดจากนายณรงค์เพียรผักแว่นนะครับช่างปั้นงานศิลปะที่อยู่ๆวันหนึ่งนะครับผมได้เกิดนิมิตนะครับเห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบึงน้ำหลังจากนั้นเขาจึงได้ปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดนะครับให้ประดิษฐานอยู่กลางบึงน้ำนั่นเอง แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าเขาได้ฝันเห็นพญานาคสี่ตัวมาเล่นน้ำและในที่สุดเขาก็ได้สร้างวังพญานาคสี่ตระกูลขึ้นมาด้วย จึงทำให้คนแถวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเชื่อว่าบึงแห่งนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโลกบาดาลได้นั่นเองนะครับจึงทำให้สถานที่แห่งนี้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเราเอาละครับเราไปดูอันดับที่ 8 เลยดีกว่า กับอันดับที่ 8 วัดป่าคลอง 11 ปทุมธานี เรียกได้ว่าอยู่ไม่ไกลกรุงเทพเลยนะครับผมที่วัดป่าคลอง 11 จังหวัดปทุมธานี หรือว่าจะเรียกว่าวัดคำชะโนด 2 ก็ได้นะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้มีความเชื่อกันว่าที่วัดแห่งนี้นะครับมีพญานาคที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมากราบไหว้นะครับแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ขาดสายเลยก็ว่าได้ และจุดเด่นของวัดแห่งนี้นะครับก็คือรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณโบสถ์ไม้กลางสระน้ำนะครับและผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าผู้คนส่วนใหญ่นิยมมากราบไหว้และขอพรองค์พญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และด้วยความเชื่อทั้งหมดนี้นะครับรวมกับความขลังของรูปปั้นพญานาคจึงทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับมาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเราแบบสบายเลยก็ว่าได้เอาละครับเราไปดูอันดับที่ 7 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 7 วัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาสจังหวัดขอนแก่น วัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาสนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือทั้งวัดประดับด้วยแก้ว และเป็นสีขาว ซึ่งต้องบอกว่าภายในวัดนะครับมีสถานที่สำคัญก็คือถ้ำทิพย์วังแก้วที่ประดับลูกแก้วทั่วทั้งถ้ำและก็มีความเชื่อว่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับเกิดนิมิตอัศจรรย์ว่ามีพญานาคนะครับลำตัวขนาดใหญ่สีขาวเลื้อยมาเป็นวงกลมบนท้องฟ้าเหนือวัดก่อนวันที่ครูบายดีกาผาสุขฐานวีโล จะเดินทางมาจำพรรษา และหลังจากนั้นก็เกิดพายุฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องถึง 3 วัน 3 คืนติดต่อกันเลยทีเดียวทำให้น้ำท่วมพื้นที่โดยรอบนะครับแต่ว่าก็เกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับอยู่ดีๆก็เกิดหลุมขนาดใหญ่นำน้ำที่ท่วมอยู่นะครับไหลลงหลุมนั้นไปหมดเลยทำให้จากตอนแรกที่น้ำท่วมนะครับผมกลายเป็นอยู่ดีๆน้ำก็หายไปในหลุมนั้นและประจวบกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับผมก็ยังได้นิมิตถึงพญานาคสีขาวอยู่เป็นประจำด้วยจึงมีความเชื่อว่าใต้วัดแห่งนี้นะครับผมเป็นถ้ำพญานาคนั่นเองและด้วยเหตุนี้นะครับสถานที่แห่งนี้จึงมาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรานั่นเองเอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่ 6 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 6 แก่งอาฮงจังหวัดบึงกาฬแก่งอาฮงนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬบ้านเรานี่เองซึ่งตรงนี้นะครับผมเขาจะเรียกกันว่าสะดือของแม่น้ำโขงเพราะว่าที่นี่นะครับผมเป็นจุดที่มีน้ำลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนั่นเองซึ่งมีความลึกประมาณ200 เมตรเลยทีเดียวและภายใต้น้ำในจุดนี้นะครับผมมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่จึงทำให้มีความเชื่อว่าตรงจุดนี้นะครับผมคือวังพญานาคหรือว่าเมืองหลวงของพญานาคนั่นเองโดยคนแถวนี้นะครับก็ยังเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของราชาพญานาคทั้งปวงด้วยและถ้ำใต้น้ำแห่งนี้นะครับผมสามารถทะลุจากฝั่งลาวไปที่ภูงูได้และทางออกก็จะเป็นอีกด้านก็คือคำชะโนดนั่นเองและด้วยความน่าอัศจรรย์นี้เองนะครับผมทำให้เกิดความเชื่อเรื่องถ้ำพญานาครวมถึงที่นี่นะครับยังเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคอีกแห่งหนึ่งในเทศกาลออกพรรษาอีกด้วยและด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้สถานที่แห่งนี้มาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรานั่นเองเอาละครับเราไปดูอันดับที่ 5 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 5 พญาศรีสัตตนาคราชจังหวัดนครพนมที่จังหวัดนครพนมนะครับก็มีความเชื่อว่าพญานาคคือผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มแม่น้ำโขงตลอดจนถึงพุทธศาสนารวมไปถึงองค์พระธาตุพนมนะครับจึงทำให้มีการสร้างองค์พญานาคศรีสัตตนาคราชขึ้นซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองนะครับผมที่มีน้ำหนักรวมถึง 9,000 กิโลกรัมเป็นรูปพญานาคขดหางมี7เศียรนะครับแล้วก็สูง 15 เมตรและที่เก๋ๆเลยนะครับผมก็คือสามารถพ่นน้ำได้ด้วยซึ่งต่อมานะครับผมสถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นจุดท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนครพนมนั่นเองแถมยังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชาองค์พญาศรีสัตตนาคราชเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองและด้วยความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนะครับรวมไปถึงความขลังและสวยงามของรูปปั้นพญานาคจึงทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับผมมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรานั่นเองเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยดีกว่ากับอันดับที่ 4 ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับผมตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอยู่ที่ป่าดอยนางนอนจังหวัดเชียงรายเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นถ้ำที่ยาวเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศไทยเลยทีเดียวและถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับยังมีเรื่องเล่าหลากหลายตำนานความเชื่อด้วยกันทั้งตำนานเจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรุ้งนะครับผมตำนานเจ้าหญิงเมืองพุกามรวมไปถึงตำนานพญานาคนะครับที่เชื่อกันว่าพญานาคตัวหนึ่งนะครับออกตามหาลูกสาวที่พญาครุฑนะครับลักพาตัวไปจนพบกับลูกสาวนอนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นต้นน้ำปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอนนั่นเองและหลังจากเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เยาวชนทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงในปีพ.ศ. 2561 ที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับผมซึ่งทำให้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยก็เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นและต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวสาย adventure นะครับผมมาเดินเขาที่นี่หลังจากที่อุทยานเปิดให้เข้าชมตามปกตินะครับผมซึ่งด้วยความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนะครับทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับค่อนข้างเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรานั่นเองเอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่ 3 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 3 วัดถ้ำศรีมงคลหรือว่าถ้ำเพียงดินจังหวัดหนองคาย วัดถ้ำศรีมงคลหรือว่าถ้ำเพียงดินนะครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลผาตั้งจังหวัดหนองคาย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุด unseen ของจังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้ เพราะว่าภายในถ้ำจะมีการส่องไฟไปยังหินงอกหินย้อยที่สวยงาม และด้วยความคดเคี้ยวของถ้ำนะครับแล้วก็ยังมีช่องที่สามารถเชื่อมทะลุถึงกันได้ และก็มีก้อนหินนะครับที่เป็นแท่งตั้งวางเหมือนกับจงใจ และที่สำคัญคือถ้ำแห่งนี้นะครับมีน้ำไหลอยู่ตลอดปี และตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับมีความเชื่อว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคนั่นเอง และสำหรับการเดินทางไปเที่ยวภายในถ้ำนะครับผมต้องมีมัคคุเทศก์เป็นผู้นำทางเสมอ และไม่ควรเข้าไปชมเองนะครับผมเพราะอาจจะทำให้ท่านหลงทางภายในถ้ำได้ และต้องบอกว่าการเดินเที่ยวชมถ้ำนะครับมีความ adventure พอสมควรนะครับไม่ใช่ทางเดินแบบง่ายๆ ซึ่งบางช่วงนะครับขณะที่เดินเดินอยู่อาจจะมีจังหวะต้องคลานลอดเข้าไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหากว่าใครกำลังจะไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับผมต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับการเที่ยวด้วยนะครับแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับและมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนั่นเอง จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรานะครับผมเอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ 2 ของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 2 วัดไทยถ้ำพญานาคจังหวัดหนองคายถ้าหากว่าเราพูดถึงพญานาคนะครับผมที่แรกที่เราจะนึกถึงเลยก็คือถ้ำพญานาคหรือว่าถ้ำเมืองบาดาลจำลองนั่นเอง ซึ่งที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะตามรอยพญานาคได้นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับผมเป็นจุดที่ชมบั้งไฟพญานาคที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดหนองคาย ซึ่งจะตรงกับในวันออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 นั่นเอง และนอกจากจะเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคแล้วนะครับผมที่วัดไทยแห่งนี้นะครับผมยังมีเมืองบาดาลจำลองที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2550 ด้วย แถมสถานที่แห่งนี้มีประวัติด้วยนะครับผมก่อนที่จะสร้างถ้ำบาดาลจำลองนะครับเจ้าอาวาสวัดไทยได้นิมิตว่ามีหญิงชายร่างกายสีดำนะครับผมมานิมนต์ให้สร้างสัญลักษณ์ประจำเมืองบาดาลหรือว่าเมืองพญานาคไว้ที่เมืองมนุษย์ซึ่งก็คือวัดไทยนั่นเอง และหลังจากเจ้าอาวาสนิมิตนะครับก็ได้มีการสร้างราชาพญานาคราชนะครับเฝ้าที่หน้าทางเข้าถ้ำสูงถึง 19 เมตร และได้สร้างนาคบาทนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะแบบงูกินหาง ซึ่งมีความหมายทางสัญลักษณ์คือความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง รวมไปถึงเสาหลักเมืองบาดาลนะครับผมที่เป็นรูปร่างสามเหลี่ยม และประตูทางเข้าเมืองบาดาลที่เชื่อมเข้าไปในลำตัวของพญานาค ซึ่งจะแบ่งเป็นถ้ำจำลอง 7 ห้อง แล้วแต่ละห้องนะครับก็จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองบาดาลนั่นเอง และด้วยความขลังของวัดไทยนะครับผมบวกกับประวัติที่ไม่ธรรมดา จึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ เอาล่ะครับเราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าหลายๆ คนจะเดาได้หรือเปล่านะครับกับอันดับที่ 1 คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีคำชะโนดนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ถือเป็นเกาะที่ปกคลุมไปด้วยต้นคำชะโนดสูงใหญ่นะครับและมีความเชื่อกันว่าป่าคำชะโนดนะครับเป็นที่อาศัยของพญานาค ซึ่งต้องบอกว่าสะพานที่ข้ามไปยังคำชะโนดนั้นนะครับเป็นจุดที่เชื่อกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ ซึ่งหลายคนนะครับผมมาที่คำชะโนดเพื่อที่จะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเกาะ แล้วถ้าหากว่าคุณเข้าไปในเกาะแล้วนะครับคุณก็จะเห็นศาลหลวงปู่ศรีสุทโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับรวมไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่มีความเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกของพญานาคหลายคนนะครับก็มักจะเอาน้ำกวักใส่มือนะครับล้างหน้าล้างตา หรือว่าบางคนอาจจะเอาน้ำพรมหัวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับบางคนอาจจะล้างหน้าล้างตาแต่ถ้าหากว่าใครมีขวดนะครับบางคนก็อาจจะบรรจุน้ำใส่ขวดแล้วก็นำไปผสมกับน้ำอาบที่บ้านนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับผมและแน่นอนนะครับผมว่าที่คำชะโนดนะครับก็จะมีพิธีกรรมต่างๆเกิดขึ้นอยู่เสมอๆรวมไปถึงสิ่งสำคัญที่ทุกคนขาดไม่ได้ก็คือการขอเลขเด็ดที่นี่อีกด้วยนะครับและด้วยความศักดิ์สิทธิ์บวกกับความขลังนะครับผมรวมกับเป็นเกาะที่ไม่ได้ติดอยู่กับพื้นดินแถมยังลอยบนน้ำได้ด้วยนะครับจึงทำให้คำชะโนดมาอยู่ในอันดับที่1ของเรานั่นเองและนอกจาก9อันดับที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับผมล่าสุดนะครับยังมีรายงานมาว่าในวันที่ 23 สิงหาคมปี 2563 ที่ผ่านมานี้มีการค้นพบหินที่มีลักษณะคล้ายกับหัวงูขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่บริเวณทางขึ้นไปยังถ้ำนาคาอยู่จุดที่2ของอุทยานแห่งชาติภูลังกานั่นเองซึ่งอยู่ที่อำเภอโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬและถ้าหากว่าเรามองไปที่หินก้อนนี้นะครับผมเราจะเห็นดวงตาแถมยังมีปากและมีเกล็ดนะครับคล้ายกับหัวงูที่สมบูรณ์จริงๆเลยและสำหรับถ้ำนาคานะครับผมถือเป็นถ้ำหินที่ภายในมีลักษณะคล้ายกับเกล็ดและลำตัวของพญานาคซึ่งหลายคนนะครับที่พบเห็นพากันตะลึงกับความอัศจรรย์นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าก้อนหินที่เหมือนหัวงูนะครับผมก็คือหัวของพญานาคนั่นเองนะครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถ้ำนาคามากนักนะครับผมโดยที่แห่งนี้นะครับสวยและดูลึกลับพิศวงมากๆและน่าค้นหานะครับและชวนให้ทุกคนไปสัมผัสอยู่นะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือ9สถานที่ที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราและวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าเชื่อในสิ่งที่ทำและก็ทำในสิ่งที่เชื่อนะครับสวัสดีครับ